ไฟทุกดวงในห้องกอดเขานั่งมองมุมห้องร้องไห้ เป็นมุมมนของคนเหงาเหงา ใน ห้องเช่ากลางกรุงเมืองไกล จากบ้านเมืองมาโดนคนแปลกหน้ารังแกหัวใจ จังสิหันหน้าหาไปนั่งน้ำตาไหล ขึ้นฮอดบ้านเฮา มุม เงาเงาของสาวอกหัก ใน ห้องพักที่บ่มีเขา ฟังเพลงซึ้งซึ้งกะแห่งคิดถึงเขาหลายกว่าเก่ามุมงามเมื่อยามมีเขากลายเป็นมุมเงา ยามเขา บ่มา เป็นมุมมนของคนเหงาเหงา ในห้องเจ้ากลางกรุงเมืองไกล จากบ้านเมืองมาโดนคนแปลกหน้ารังแกหัวใจ จากสิหันหน้าหาไป นั่งน้ำตาไหลคือทอดบ้านเฮา มุม เงาเงาของสาวอกหัก ใน ห้องพักที่บ่มีเขา ฟังเพลงซึ้งซึ้งกะแห่งคิดถึงเขาหลายกว่าเก่า มุมงามเมื่อยามมีเขากลายเป็นมุมเงา
อ๋อแต่ถ้าไม่ใช้แค่นี้
ยามเขา
ครับผม ไม่ต้องเอาเกณฑ์ขึ้นเยอะ ครับผมเกียร์ไม่ต้องขึ้นเยอะอะไร
บอกมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมนี่ฮะชุด เขาเรียกว่าชุดเพื่ออนาคตนะครับชุดนี้ 9x8 นะครับวันนี้ลำโพงโครงหล่อทั้งระบบเลยครับวันนี้ตั้งแต่ sub bass เทอร์โบนะครับจนถึงเสียงกลางก็เป็นโครงหล่อทั้งหมดเลยนะครับ นี่สำหรับเจ้าชุดนี้ เดี๋ยวฟังเสียงครับขอวิธีการใช้งานก่อนนะครับ
นาคาเท้าพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่
เช็คเช็คทดสอบเช็ค ทดสอบเช็ค เช็ ทดสอบ
ส่วนมาก
ทดสอบเช็คเช็คครับผม
ก็เป็น 5
เช็คเช็คเช็คครับ
ที่วิธีการใช้งาน
เปิดไมค์ขึ้น
วิธีการใช้งานการจูนไมค์นะครับ
เข้าไป
ชุดนี้ก็จะประกอบด้วยชุดนี้อัปเดตขึ้นมาเป็น rack พลาสติก 10U นะครับ แยกอิสระเป็นชุดเครื่องปรุง
ที่แบบไม่ต้องกด
แล้วก็มี power amp นี่นะครับ เป็น rack Kevlar
หรือมันต้องกดอย่างเดียว
แล้วก็มีโต๊ะ 1 ชุดนะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์ 16 Channel นี่แต่วิธีการจูนครับต้องปิดนะครับ นี่เราจะทำการสาธิตวิธีการจูนไมค์ก่อนครับ
กดค้าง
การสแกนหาคลื่นที่ว่างนะครับตัวนี้ มีสแกน 2 อย่างครับ การจูนคือจูนแบบ manual แล้วก็จูนแบบกดเอานะครับ นี่เรากำลังจูนแบบนี่ครับ สแกนวิธีการสแกนไมค์ตัวนี้จูนขึ้นได้เวลาขึ้นชนกันก็ จูนขึ้นใหม่ก็เล่นได้อิสระตัวนี้ครับ นี่ครับข้อดีของไมค์ตัวนี้
03
เป็นคลื่นตรงใหม่ครับ
4
นี่ครับ
นี่
IR นี่กำลังจูนครับ
จูนมีตัวนี้เอามาใส่
นี่นะครับ
อ๋อ
นี่ครับ Pixel 16 Channel MG 16 มีโต๊ะพับให้ด้วยครับเซตนี้ ระบบสายเซตนี้จะเป็น 20 เมตรนะครับ ชุดนี้ sub bass ลูกชุดนี้ปกติเป็น8x8แต่ลูกค้าซื้อไว้ 1 ใบเผื่ออนาคตนะครับ ก็เป็นลำโพงแผ่นดินไหว 18 นิ้ว นะครับ ดอกก็เป็น i4S โครงหล่อของ ID โครงหล่อนะครับ ทั้งหมด 9 ใบครับ ปกติก็เป็น8x8แต่ลูกค้าเพิ่มเติมไว้ 1 ใบเผื่ออนาคตที่จะเพิ่มเติมเป็นเซต sub bass ข้างละ 9 ใบครับ จะเพิ่มในอนาคตนะตัวนี้ นะครับเป็นโครงหล่อทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่น TD1 ครับ TD1 12 นิ้ว1คูณ1ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานชุดแขนโรงงาน ดอกลำโพงเป็น โครงหล่อ 600 วัตต์โกโบรินะครับตัวนี้แหลมเป็น unit คอม CC network ในตัว เดี๋ยวเพจหลบฝน นี่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่าง TD1 ไม่อัด 20 มิลตัวนี้ครับสีระเบิดโจตัน ชุดแขนโรงงานเพจหลบฝนนี่ครับอัดครึ้มๆเหมือนฝนจะตกตัวนี้ครับ นี่ครับปกติเซตนี้ลูกค้าอัปเดตขึ้นมา1ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูไกลๆกันเดี๋ยวเราฟังเสียงอีกหนึ่งรอบครับชุดนี้ กลางขึ้นไป8ใบนี่สวยครับตัวนี้ นี่ครับนั่งร้านเป็นของลูกค้าครับนั่งร้านครับ นั่งร้านลูกค้ากับเอามาเองครับกับลอกมีอยู่ที่ อู่รถนะครับตัวนี้ นี่เปิดแรงๆตู้ไม่เลื่อนครับนิ่งครับตู้อยู่กับที่ครับ <laughs> สวยครับชุดนี้ครับ9x8ครับตัวนี้ sub bass 9ใบ18 นิ้วแผ่นดินไหว ดอก i4S โครงหล่อกลางก็เป็นโครงหล่อ600 วัตต์โกโบริแหลม unit คอม CC นะครับตัวนี้ นี่ครับ sub bass ก็อยู่ราคาที่ 5,490 บาทครับตู้พร้อมดอกตู้เปล่าก็ 2,590 บาทนะครับไม้อัตราภูเขาเขาเป็นตะแกรงเหล็กสีระเบิดครับ แบบนี้ มาฟังเสียงครับฟังเสียงเขานี่ครับ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน
เดินจนเหนื่อยครับถ้าลองเดินดูครับ
วายเรือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไป
เบสยิ่งไกลยิ่งดังแรงครับเบสครับ <laughs> เดินจนเหนื่อยครับกำลังลองระบบเสียงครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวจะสู้จะลองไมค์ครับ นี่ตอนนี้กำลังสาธิตวิธีการใช้งาน อุปกรณ์ต่างๆครับตอนนี้กำลังปิดเสียงตอนนี้ครับ เดี๋ยวพื้นที่ไกลๆอย่างนี้คือระยะหวังผลเลยครับ ดังไกล เดี๋ยวกำลังลองวิธีการใช้งานการเปิดเพลงให้ลูกค้าครับอันดับแรกของการลองระบบเสียงก็คือ เราต้องให้ลูกค้ารู้วิธีการใช้งานก่อนครับเปิดเครื่องเสียงเปิดยังไงก็ดังครับ เปิดยังไงคือเปิดยังไงแล้วมันถนอมเครื่องเปิดยังไงแล้วมันถนอมใช้งานได้ยืนยาวนานอุปกรณ์ไม่ชำรุดเสียหาย
ขอ ขอบคุณบวชยกบุญ ให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์แค่บวชนี้ใคร
นี่คือ
บวชพึ่งพระไตร
วิธีการใช้งานก่อนอันดับแรกครับก่อนที่จะ ให้ฟังเสียงกันวันนี้ครับ พื้นที่โล่งๆอย่างนี้นี่
ที่แต่งงานกับเธอมา น้องเอ๋ยเพื่อกู้หน้าคนทั้งบ้าน โอ้แม่เนื้อเย็นทำไมไม่เห็นใจบ้าง โอ้แม่เนื้อเย็นทำไมไม่เห็นใจบ้างเอาแต่ชี้นิ้วเป็นคุณนางงานบ้านทำบ้างเป็นอะไร
โอ้ดัง
ที่อาบเหงื่อต่างน้ำน้องเอ๋ยทำเพื่อใครเพื่อใคร ที่หลับที่นอนหมอนมุ้งยังทำไม่ได้ที่หลับที่นอนหมอนมุ้งยังทำไม่ได้เห็นอยู่กับพี่ไม่อดตายจึงเป็นคุณนาย ใช้งาน การเรือน ไม่สันทัดเที่ยวเตรสิเธอถนัดที่อึดอัดมานาน ถ้ารู้อย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้แม่ตาวาน
เดินจนเหนื่อยครับ
พี่จะไม่ขอแต่งงานให้ ชาวบ้านนินทา
ชุดนี้เป็นชุดอัปเดตครับชุดอัปเดตครับชุดนี้
จะเอาไปคืนแม่ยายน้องเอ๋ยก็ยังอายพ่อต่าง ต้องทนเกลืนฝืนใจ จนกว่า ต้องทนเกลืนฝืนใจ จนกว่ารอให้ผลงานออกมาเป็นล้านตาไปฝากแม่ยาย การเรือน ไม่สันทัดเที่ยวเตรที่เธอถนัดที่อึดอัดมานาน ถ้ารู้อย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้แต่ตาหวานที่จะไม่ขอแต่งงานให้ชาวบ้าน
สุดยอดเลยอาจารย์
ครับ เดิน เดินจนเหนื่อยแล้ว <laughs> พูดดังไกลครับดังไกลมาก ตึ๊บตึ๊บดีไหมครับ
ดูในโทรศัพท์มันเหมือนแล้วไม่ถึงขนาดนี้นะอาจารย์พอโอ้โห
ครับ ครับ มาเจอของจริง
สมราคาเลยครับ
<laughs> เดินไกลครับเดินไกลนู่นเดินไปนู่นครับ เดี๋ยวเราลองไมค์ครับลองไมค์จ้าชาถือนี่ครับจ้าชา ไปลองไมค์ครับลองไมค์ ไปลองไมค์ครับ
ไฟมันเต็ม
ทำไฟได้ ทีนี้ลองลดค่อยลดเสียงครับทีนี้มัน overload มันขึ้น peak ค่อยลดเสียงลงเสียงจะแตกครับทีนี้
อ๋อ
ถ้ามันขึ้นไปอีกคือสัญญาณนะมันเสียงจะแตกครับมันจะแตกมันขึ้นคลิปขึ้น
อ๋อ
peak แล้วก็ลดเสียงลงครับ ลดในโทรศัพท์ในคอมก็ได้ครับ
ครับอ๋อคือมันจริงเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปลองหน้าตู้ครับ
เช็คเช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับ
หน้าตู้ ทีนี้คือไม่มีอะไรแล้วนี่ อันนี้คือไม่มีคอมไม่มีอะไรครับเนาะ
ใช่ครับ ครับ
สดๆเลยเสียงไมค์สด
สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับ จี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  one two สวัสดีครับสวัสดีครับเช็คทดสอบเช็คสวัสดีครับ เช็คสวัสดีครับทดสอบ
ดังไกลครับไมค์
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับจี one two จีจี จีสวัสดีครับจีจีเฮเฮเฮฮอฮอจีจีจีซีจี one สวัสดีครับ
ขอบคุณรองเท้าจากอาจารย์เอกครับที่ให้ยืมรองเท้ามาใส่ <laughs> ยืมรองเท้าอยู่บนรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับสัมภาษณ์เจ้าของเครื่องครับวันนี้โอ้วันนี้เป็นไงบ้างครับลองไมค์สักเพลงครับเนี่ย
เดี๋ยวให้นักร้องร้องครับ
<laughs> เนี่ยเราลองอยู่หน้าตู้ครับตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียงมันออกไกลตอนนี้ เช็คเช็คเช็ค จีจีจี จีสวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าตู้ก็ประมาณนี้หน้าตู้ได้ยิ่งไปไกลยิ่งดังแรงนะครับเราเดินไกลๆ เวลาเดินไกลๆก็มันจะได้ยินเสียงชัดเอง มอนิเตอร์ใหญ่มอนิเตอร์ใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับ
สังเกตเวลาย้อนนะพื้นที่โล่งเนาะซาเนาะ
ครับผม
เนี่ยพื้นที่โล่งครับเราจะลองพูดไมค์แล้วก็ให้มันย้อนกลับมาในรัศมีประมาณ1 กิโลครับเราฟังเสียงย้อน เช็ค
เช็ค
นี่ฝั่งนี้จะย้อนนะฝั่งนี้จะบ้านจะมีก็คือ delay ก็คือเสียงสะท้อนที่ย้อนกลับมาครับคือสับง่ายๆคือเราใช้เราลองพูดไมค์ครับตัวนี้ นะไมค์ตองเก้านี่คือจูนคลื่นได้ปรับความถี่ได้ครับเวลามีคลื่นชนกันก็ปรับคลื่นใหม่ข้อดีของไมค์ตัวนี้คือไม่ต้องกลัวเล่นได้ทุกจุดครับตัวนี้เรามาฟังเสียงไมค์ครับรัศมีประมาณนี้นะ เช็ค
เช็ค
ตัวนี้ย้อนไกลตัวนี้จะย้อนระดับ2 delay คือ delay ก็คือย้อนสะท้อนกลับมา
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ เช็ค
เช็ค
นี่รัศมีประมาณกิโลเนาะประมาณกิโลนึงหวังผลตัวนี้
ครับผม
นะถือว่าชัดเจนนะตัวนี้เราอยู่ที่ อำเภออะไรนี่
โคกสำโรง
โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับเป็นชุด ปกติชุดนี้เป็น8x8นะเป็นชุด
ครับผม
8x8 จาก โอจาก 139,000แต่เป็นโครงหล่อแต่ลูกค้าอัปเดต sub bass อีกหนึ่งใบ แล้วก็อุปกรณ์ กล้อง rack นะ ก็โต๊ะน่าจะหมดอยู่ประมาณ100,000ประมาณ155,000 บาทประมาณนี้ครับประมาณ 155,000 บาทประมาณนี้นะที่เพิ่มอุปกรณ์คือเพิ่มตู้ sub เพื่อในอนาคตปกติ sub นี่เป็น4x4แต่ลูกค้าเพิ่ม1ใบเป็น9ใบเพื่อตั้งสวยแล้วก็จะสั่งเพิ่มอีกตัวนี้เรียกว่าชุดเพื่ออนาคตนะประมาณ 155,000 บาทประมาณนี้ครับแล้วก็มีโต๊ะพับ1ชุดแล้วก็มี rack เพิ่มใช่ไหมที่เพิ่มเติมนะอยู่ประมาณนี้อาจจะมีโปรโมชั่น อยู่ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ต่างๆประมาณนี้ 155,000 บาท น่าจะประมาณนี้ครับนะก็ฝากด้วยแล้วกันชุดนี้แต่ว่าคืออัปเดตเพิ่มเติมคือเป็นลำโพงโครงหล่อเสียงกลางนะกลางเป็นโครงหล่อปกติมันเป็นชุดโปร 135,000แล้วอัพโครงหล่อขึ้นเป็น 139,000แล้วก็เพิ่มโต๊ะ นะเพิ่มโต๊ะเพิ่ม rack เพิ่มระบบสายนะตัวนี้น่าจะหมดอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ 140,000หรือ 145,000หรือ 149,000มาแสน น่าจะเฉลี่ยทั้งหมดทั้งอุปกรณ์น่าจะประมาณ 155,000 บาทประมาณนี้ครับนะจุดนี้นะก็ถือว่าครบฟังก์ชันนะครับหรืออาจจะมีโปรเราไปดูราคาอีกรอบนะตัวนี้เราจะจัดโปรโมชั่นให้ชมอีกรอบว่าอยู่หมดอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่อยู่ประมาณ 149,000นี่ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ น่าจะประมาณนี้เราไปดูรายละเอียดอีกรอบนะระหว่าง 149,000แล้วก็ 155,000เดี๋ยวรอดูปกครับปกมาราคาไหนก็โปรโมชั่นราคานั้นนะชุดนี้นะเราไม่แน่ใจเรื่องราคาตัวนี้อาจจะมีพวกสายที่เพิ่มนะที่ประถาพวกสายที่อะไรที่เพิ่มแหลก ประมาณนี้นะ อ่ะก็ฝากติดตามรถบรรทุกก็มาพอดีอ่ะฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ9x8 เนี่ย 9x8 ก็คือเพิ่มทั้งหมดนี้ก็คือได้ตามนี้ครับได้ตู้ sub bass 9ใบ แต่คือเผื่ออนาคตเผื่อสั่งเพิ่มมาเพิ่มอีกตัวนี้ครับ แล้วก็กลางทั้งหมด8ใบเป็นโครงหล่อทั้งหมดครับตัวนี้ อ่ะฟังอีกรอบครับ
เช็คเช็คเช็คชื่อชื่อชื่อสวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบเช็ค one two two สวัสดีครับ สี่ two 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 one two two เช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบชื่อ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 
ก็โอเค ครับโอเคครับเสียงไมค์โอเคนะครับโอเคครับเสียงไมค์ก็ชัดครับ ไม่หอนนะครับ
ไม่หอนไม่หอนจานสุดยอด
ไม่หอน
ขนาดนั้นแล้วหลอกนะเนี่ย
ขนาดหลอกครับเราก็ไม่หอนเขาให้เรา balance เนี่ยมาดูความถี่ครับความถี่ที่ EQ ถ้ามันหอนเสียงแหลมก็เอาตัวนี้ลดแค่นี้ลงครับตัว 4K ถ้ามันหอนจี๊ดลงมาครับ 4K ถ้ามันหอนแบบแบบหอนแบบเสียงกลางก็ประมาณอยู่ประมาณย่านมัน400
4K
500 แต่
ครับ
low ไม่ค่อยหอนครับ low ไม่ค่อยหอนเพราะเรามี low cut ในตัว mix นี่ low cut
ครับ
เอานักร้องมาร้องครับ
โอ้ มา
สวัสดีครับ
เช็คสวัสดีครับทดสอบ
เดี๋ยวเรามาลองเสียงครับตัวนี้ก็คือได้ทั้งหมดเลยครับตัวนี้เพิ่ม rack ครับเนาะ
ครับ
เพิ่มเป็น rack พลาสติกตัวนี้แยกอิสระแล้วก็เพิ่มโต๊ะใช่ไหม
ใช่
เพิ่มโต๊ะแล้วเพิ่มสาย 20 เมตรอ๋อครับ
เพิ่มสายครับ แล้วดอกเป็นโกโบริ
เราเป็นตัวบริพงหล่อทั้งหมดครับที่อัปเดตเพิ่มมา
ครับ
แล้วก็เพิ่ม sub อีกหนึ่งใบนะเพิ่ม sub ไปอีกโอ้ตั้งแบบนี้สวยนะครับตั้งแบบนี้สวยเบียดดังไกล
ใช่ครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวผมจะสั่งอาจารย์อีก3ใบครับให้เป็น 12
ครับ 22ครับโอ้เพิ่มอีกครบเซตเลยครับนี้
ถ้าอาจารย์ถ้า ไอ้ power เนี้ยกับตัวที่อาจารย์ทำเป็น6x6ครับ
อ๋อของโลกก็จะเป็นสเปคขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกครับ
ตัว อ๋อจะแน่นกว่านี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับแล้วก็แน่นขึ้นมาอีกครับก็กำลังวัตต์ขึ้นสูงขึ้นมาอีกครับเลย
อืม ใช่ แล้วผมจะเอาตัวนี้ไปขับเสียงกลาง
โอ้ ขนาด นี้ยังสั่นนะ ครับก็จะสั่นก็เพิ่มขึ้นมาครับเพิ่มได้
เนาะ
ทุกรายการเพิ่มได้ลดได้ครับทุกอย่างครับเพิ่มได้ลดได้เราจะเพิ่มอุปกรณ์ได้ครับมันตัวนี้ก็คือรอเดี๋ยว power มาใส่ครับใส่อีกหนึ่งแผ่น เดี๋ยวลองเลยครับเอาไมค์ ลองเสียง ลองเสียงครับสดๆ
อุ้ยกูร้องไม่ได้มึงเอาเพลงอันนั้นอะเอา อะไรวะ
ร้องได้เลย
เอารอเป็นคนถัดไปแฮหู
เป็นต้นเสียงจากคอมลง เป็นไมค์คลิป
50ครับอาจารย์
ครับประมาณนี้
รอเป็นคนถัดไปใช่ไหมพวก
อืมของตั๊กแตนนะ
เอาเพลงฟังเนาะ
มาดูตัวนี้ใกล้ๆครับ ตัวนี้คือที่ยังอัดได้ไม่เต็มที่คือยังไม่แรงก็คือตอนนี้คือสายเราเป็นเส้นเล็กเลยตัวนี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะลองอัดขึ้นมามันจะแน่นขึ้นมาอีกครับตัวนี้คือเรา กำลังลองกำลังวัดก่อนครับตัวนี้ต้อง burn ก่อนเพราะเป็นดอกใหม่
ครับ
ดอกใหม่ก็คือพวกไว้คอพวกอะไรก็ยังไม่ทำงานเต็มที่เลยครับ เหมือนกับเครื่องไม่ได้ออกงานนานๆมาเปิดนี่ต้อง
อืม
อัดแรงเลยไม่ได้เลยครับต้องค่อยๆ burn พอ burn ปุ๊บเราค่อยดันให้มันแตะคลิปตัวนี้ครับเพราะเมื่อกี้มันก็ครึ่งหนึ่ง
ได้
เอาลองไหมครับ
อยากมีสิทธิ์ห่วงและเห็นเธอห่วงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาต้องตาฉันที แต่อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยาม เฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ก็ เราค่อยๆค่อยๆอัดขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เพลงนี้คุณผู้
เพลงอะไร
เนี่ยเพลงเนี้ยมึงร้องได้วันนั้นน่ะ
กูร้องเพลงอะไรได้
อีกเพลงหนึ่ง <laughs> เราอยู่ที่อำเภออะไรนะอยู่
กูร้องเพลงอะไร
อำเภอโคกสำโรงครับ
โคกสำโรงนะโคกสำโรงครับ
จ้าเคยมาตั้งส่งผมเห็นในรีวิวเมียมาส่
โอ้มาบ่อยครับ
งเครื่องนึงอ่ะ
อยู่โคกสำโรงประมาณ6 ชุดนะ
ใช่
โอ้กูร้องไม่
ก็วันนั้นร้องได้ปีใหม่
กูร้องลาวนะไม่ได้ งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันภาพสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตั้งที่น้องต่างจะมองตา กัน นั่งดูหมอลำดาวดาวหอสนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันโลเอิงเลยพี่เคยเอา ใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มา กับพัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักที่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอคนร้ายกว่าลิงนอ คน แสงน้องเดินน้องดนแสงน้องเดินน้องดนฟ้าลมฟ้าฝนมาพออีพีแสงส่งสีทุยมันเท่าเห็นเจ้าแห่งตรงตัดมองหมดมีเมียเก็บมันเกลือใจเมืองจิ งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลายคู่ เขาชมเมียงูดูรถไต่ทางน้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปี นี้เหงามากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย มีกายอายเคยซื้อเสือมีกายอายเคยซื้อเสือกับผ้าถุงฝากน้องสามตรงแถมกระโปรงสีสวยดอกไม้ไม่น่าอยากเที่ยวงานซื้อลูกตายให้น้องกินลายพวงซื้อบักม่วงให้น้องกินลายหน่วยซื้อบักบัวให้น้องกิน ก็แขนน้องก็แขนน้อง
นักร้องประจำวงใช่ไหมครับ นี่ครับค่อยๆ burn ขึ้นครับเราจะค่อยๆ burn ดอกขึ้นไปเรื่อยคือเป็นดอกตัวใหม่ ครับนี่ไฟยังแสบประมาณครึ่งหนึ่งครับ ครับ
อะไรอีก
อ่ะก็ฝากชุดนี้แล้วก็แล้วกันครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับชุดนี้แม่ครับข้างหลังไม่ดังเลยข้างหลัง
ไม่ดังเสียงเบสไม่ออกอ่ะ
ข้างหลังนี่คือเบียดขึ้นไปหลังครับเนาะเงียบกริบเลยข้างหลัง
สุดยอดเลยจาน
ครับนี่มาเริ่มดันขึ้นตรงนี้ครับเราก็เริ่มกำลังเริ่ม burn ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคือ เหมือนกับที่ผมว่าตู้ ถ้าไม่ได้ออกงานนานๆก็ต้องค่อยๆเปิดก่อนครับเหมือนกับรถเราไม่ได้วิ่งนานๆก็ต้องค่อยๆวิ่งเพราะว่าดอกมันเหมือนกับขดลวดขดอะไรต่างๆก็ต้องค่อยๆทำงาน burn ขึ้นเหมือนกับเป็นดอกใหม่อยู่ คือถ้าเราอัดที่แรกเลยมันจะยังไม่เต็มที่เดี๋ยวค่อยๆ burn ขึ้นแล้วมาดูสายเชฟที่เสียบโอ้โหสุดยอดนะไฟ นี่ครับนี่สาย
สายนิดเดียวเลยจาน
นี่ครับสายครับนี่ นี่ครับ 0.5 1.5 นี่เล็กๆนี่ครับนี่
เล็กมาก
ไม่ร้อนครับนี่นี่พอดีครับนี่
โอเวอร์ไม่กินไฟ
เนี่ยไม่กินไฟเลยประหยัดไฟครับนี่เวลาเราโหลดก็ประมาณ100 190 210นี่ก็ประมาณนี้ครับนี่ก็เริ่มอัดขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็คือ ให้ดอกอ่ะให้นักร้องร้องก่อนอ่ะเรามาตรงนี้ต่อครับตอนนี้
ก่อนหมอนข้างลองได้ไหม
เดี๋ยวก็ฝาก ชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับชุดนี้9x8 ชุดอัปเดตนะเราอยู่ที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับบรรยากาศวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่10นะ นี่วันที่10 10 กุมภาพันธ์นะจะเจอกันใหม่ฝากติดตามชุดนี้ด้วยแล้วกันครับอยู่ที่โคกสำโรงลพบุรีขอบคุณครับสวัสดีครับ